อุทยานสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ นี่คือสวนลุมของชาวนครสวรรค์นะสิ
เออ
ความเรียบความวิ่งง่ายเต็ม10เนี่ยให้เท่าไหร่
20
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย314 ไร่มันมีสิ่งของน่าตื่นตาตื่นใจตลอดทุกเมตร
ทุกอนูอ่ะโอ้ยขนลุกไปหมดเลยอ่ะค้างคาวเป็นพันตัวได้มั้งน่าตัวที่บินอยู่เห็นไหมนั่นน่ะกำลังโฉบอ่ะ
ตัวใหญ่นั่นแบทแมนหรือเปล่า
สวัสดีค่ะอาจารย์
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อะไรอ่ะ
ทำไม
เอาคุณผู้ชมสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
เราหาข้อมูลกันมาว่าชาวนครสวรรค์จะวิ่งที่ไหนแล้วก็พบว่าเขามาวิ่งที่นี่กันเยอะก็คืออุทยานสวรรค์
เราวิ่งเหมือนได้ล่องลอยอยู่ในสวรรค์แต่ตอนนี้เปรียบเสมือนเราอยู่ในนรกอยู่ตอนนี้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเราจะเป็นสวรรค์แหละ
ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่าที่วิ่งของชาวนครสวรรค์จะเป็นยังไงเผื่อใครมาเที่ยวนครสวรรค์ไม่รู้จะไปที่ไหนเดี๋ยววันนี้เรานำให้ก่อน
ซึ่งวันนี้เราสงสัยอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะออกไปวิ่ง
อ๋อสงสัยว่ามันรอบหนึ่งกี่โล
ไม่ใช่ <laughs> สงสัยว่าทำไมแต่งตัวอย่างนี้
คือวันนี้มาบรรยายแล้วก็เอามาแต่รองเท้าที่เหลือลืมหมดเลยแคบก็เลยเดี๋ยววันนี้ก็จะวิ่งในชุดอาจารย์แบบนี้ไป
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่างานมันเข้าเยอะมากจนสมองไม่ได้จำแล้วว่าแต่ละวันจะต้องมีทำอะไรบ้างรู้แค่ว่าจะต้องไปทำงานที่นี่แหละแต่ว่าลืมว่ารายละเอียดว่ามันจะต้องทำอะไร
ใช่ ใช่ และนี่มันไม่ใช่เป็นการลืมแบบไม่ใช่ว่านอนลงไปแล้วเดี๋ยวตอนเช้าหยิบชุดวิ่งแล้วก็ออกไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีความทรงจำว่าจะต้องหยิบชุดวิ่งเลยจนก่อนจะมาวิ่งเนี่ยเอ้าไม่มีชุดวิ่งนี่หว่าก็นั่นแหละวันนี้ก็จะเป็นตอนพิเศษรีวิวที่วิ่งแบบการใส่ชุดทำงานเผื่อใครก็ทำงานจนไม่มีเวลาไม่มีชุดอย่างเงี้ยก็มาดูว่ามันจะเป็นยังไงถ้าใส่ชุดนี้วิ่งไปกันรายการวิ่งไหนแคบ โอ้ยนี่คือทาง
มาถึงแรก ใช่มาถึงแรกอย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือซื้อลอตเตอรี่นะคะล้อเล่นล้อเล่น
เอ้ย อันนี้ก็คือทาง
ใช่
เนาะเขาก็ดูแล้วเขาวิ่งกันไปทางนู้นก็เดี๋ยวเราวิ่งกันไปทางนี้บ้างอันนี้เราไม่รู้อะไรเลยนอกจากรู้แค่ว่าเขามาวิ่งกันที่นี่เดี๋ยวเราไปค่อยๆไปดูกันไป
ใช่
ลุย โอเคนี่เขาก็มี
จุดเริ่มต้น
กิโลเมตร ที่ศูนย์บอกเป็นจุดเริ่ม
เราจะมาดูกันว่ารอบหนึ่งมันกี่โล
เอาเท่าที่เห็นตอนกิโลที่ศูนย์ก่อนคือเราชอบแล้วนะ
มันโล่งนะมันสบายตามันดูสะอาด
ไม่เราชอบเนละครับ
อ้าว
คิมิโนโตะมากิโตอานิ
โอ้ย ขี้จะแตกขี้จะแตก
คือนั่นแหละแต่คือเราชอบแล้วเพราะว่าเขาออกแบบมาดีอ่ะแล้วก็
เป็นสวนเหมือนสวนสุขภาพอะเนาะ
มันสวยอ่ะเขาไม่ได้ออกแบบเล่นๆอ่ะอันนี้เขาออกแบบกันจริงๆจังๆ
โห ถ้าเล่นอะมังกรไม่ขนาดนี้หรอก <laughs> อันนี้จริงจังแล้ว
เลนเท่าที่เห็นแยกเลนวิ่งกับเลนจักรยาน
เลนคนก็จะเยอะหน่อยนี่ก็คือไอ้สีดำนี่ก็คือคนทั้งหมดวิ่ง ส่วนตรงนั้นก็เป็นจักรยาน
แล้วเราเห็นเหมือนว่าเลขของวิ่งถ้าเรามองจากมุมนี้ลงไปมันจะเลขไปทางนี้แต่เลขจักรยานเนี่ยมันจะไปทางนี้ไม่รู้ว่ามันสวนกันหรือเปล่าเดี๋ยวลองวิ่งไปแล้วดูเรื่อยๆ
มันจะสวนกลับ แล้วก็เจอจุดห้องน้ำจุดที่หนึ่ง
ถ้าจุดเริ่มแถวจุดเริ่มมีห้องน้ำนี่เอาไปก่อนเลย5คะแนนอ๋อนี่ที่วิ่งนี่ก็จะน่าจะรอบน้ำนี้ไปเรื่อยๆโอ้ยดีจังนี่คือสวนลุมของชาวนครสวรรค์นะสิ
เรียบนะ ใช่ มีความรู้สึกคล้ายๆสวนลุมมีความเป็นเมือง รอบๆ
นี่แล้วก็ทางนครสวรรค์เขาทำป้ายต้อนรับพวกเราเนี่ย นี่
หนึ่งสองสาม
วิ่งในแคมป์เนี่ย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวทำบ้างอ่ะ1 2 3เราทำพร้อมกัน1 2 3 วิ่งไหนแคม
วิ่งไหนแก ถนัดมากกับการทำเรื่องอะไรไร้สาระ
นี่แคมแมวแคม
อุ้ยสีเหมือนวัวเลย ขอเล่นด้วยได้ไหม อ้วนมากอ้วนปักเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> ตัวผู้มีไข่
เอ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหาว
แล้วเหมือนจังหวะมากจังหวะนรกสุดๆตอนมันกำลังน่ารักแผนกล้องออก <laughs> ไปต่อ
อ่ะไป
หนึ่งสองสามสี่
มันคืออะไร
กระรอก
บอกผู้ดู
กระรอกประมาณเยอะกว่าที่ขอนแก่นที่เราเคยเห็นอีกอะคือเมื่อกี้เราถ่ายมันโดดไปโดดมาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมวิ่งอยู่เนี่ยตัวเล็กต้นไม้ทุกต้นอะจะมีตะกร้าอันนี้ที่ตอนแรกเราคิดว่ามีทำไมคือมีหลายต้นอยู่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบที่ให้เขาเอาอาหารอะหรืออะไรมาใส่ไว้แล้วก็พวกกระรอกเขาจะลงมากิน
ซึ่งเมื่อกี้ก็ลอกมาด้วย ลงมาในนี้เลยเนาะ
เนี่ยพอมองไปตรงเนี้ยคือถ้าไม่ได้โฟกัสจุดไหนอ่ะมันจะเห็นต้นไม้ขยับหลายที่เว้ยแล้วมันไม่ใช่แบบลมอ่ะมันคือการกระโดดไปกระโดดมาของกระรอกตรงนี้เต็มเลยแค่ต้นนี้ต้นเดียวก็กระรอกประมาณ8ตัวได้ดูทรง
โอเค1 กิโลเมตรครับ
เย้
ถ่ายอินเสิร์ตเยอะไปหน่อยเป็น1 กิโลเมตรที่เหนื่อยเลยในรีวิวเส้นทางหน่อยครับว่ามันเป็นยังไง
สวนลุมดีๆนี่เองแต่เป็นสวนลุมแบบคนน้อยและทางกว้างแล้วไม่ได้เป็นเนินเต่าอ่ะเป็นแบบเรียบๆแล้วก็วิวสวย ไม่มีฝุ่น
พื้นที่เรียบทั้งด้านนี้และด้านนี้เลยนะ
ใช่ไม่เป็นแบบอย่างเงี้ยปกติมันจะมีความอย่างงี้ถ้าวิ่งกันเยอะๆพื้นมันจะยุบไงแต่นี่มันไม่ยุบ
แล้วก็อย่างที่เราคาดก็คือจักรยานไปทางนี้คนไปทางนี้
คนไปทางนี้ สวนกัน
สวนกันไปเลย
ก็จะได้ไม่อันตรายมาก
แล้วก็รีวิวเรื่องชุดหน่อยว่า
ใส่ชุดออกกำลังกายกับใส่ชุดทำงานมาวิ่ง
ใส่ชุดทำงานมาวิ่งนี่ก็จริงๆมันมีหลาย EP ที่เราใส่กางเกงขายาวอยู่แล้วเนาะเรื่องอุณหภูมิเราก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
คือไม่ได้แตกต่างมากรู้สึกว่าแบบอึดอัดไหม
ไม่นะ
โอเค
รู้สึกดี
แต่ก็ไม่ได้ <laughs> หมายความว่าทุกคนควรจะมาวิ่งในชุดนี้ถ้าจำได้ก็แนะนำหยิบชุดมาแต่ถ้าลืมจริงๆก็
ก็ไม่เป็นไร
ก็ได้อยู่
ไม่ได้วิ่งทั้งชีวิตวิ่งแป๊บเดียว
โอเคไปกันต่อว่าจะเจออะไรสวยๆอีกบ้าง ไป
เดี๋ยวเราจะเล่าประวัติของที่นี่ให้เนเน่จังฟังแขม
อุ้ยเฮียไม่ได้ด่านะคะเฮียอยู่ตรงนั้นค่ะ
ตกใจที่นี่เรียกว่าอุทยานสวรรค์ทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านพูดพร้อมกันว่าอุทยานสวรรค์
อุทยานสวรรค์
<laughs> ก็เมื่อก่อนชื่อหนองสมบุญ
หนองสมบูรณ์
ไม่สมบุญสมกับบุญที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ย
รอ อุ้ย
อุ้ยคนนี้เป็นนา
นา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 
นานานา อยากติดใบพัดลัดท้องฟ้ารีบไปหาเธอ
บินไปพัดลัดท้องฟ้าลีไปหาเธอ ผู้ชมคนไหนคุ้นเพลงนี้รู้ตัวไว้เลยนะคะว่าไม่เด็กแล้วนะคะ
หนองสมบุญเมื่อก่อนมันก่อนจะมีที่วิ่งเนี่ยมันก็เป็นแค่อ่างน้ำตรงนั้นมา
อ่างเก็บน้ำธรรมดา
แล้วเขาก็มาสร้างตรงนี้มาทีหลังให้คนมาออกกำลังกายได้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย314 ไร่
โอ้
ซึ่งความเป็นสวนเนี่ยก็ทำไมแล้วหรอ เวลาเล่าแล้วเต้นนี่ให้ทุกคนรู้ไว้นะมันคือผ่านดงอาราบิกอ๋อแล้วว่าทำไมใส่เสื้อเหลืองกันเยอะ
น่าจะเป็นชมรมแอโรบิกอะไรอย่างงี้ป่ะนี่ไง
ชมรมไทยเก๊กชี่กงพลังลมปราณ18ท่า
เย็ดให้อู๋อ่านคำนี้ดีกว่า
นี่อ่านว่าอะไรมั่ง 4 พยางค์นี้
เต้า เต๋อ <laughs> สิ้น สี่
ไอ้แย่เน
เรียนมาแล้ว
ภาษาไทย101ไม่ผิดหวังจริง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่าน
พัฒนา
หนังสือออกแล้ว <laughs> เล่าถึงไหนแล้วเนี่ยเขาก็สร้างที่วิ่งขึ้นมาแล้วก็สร้างเนี่ยพวกจุดเอาไว้ออกกำลังกายต่างๆนานา
เครื่องออกกำลังกาย
ใช่แล้วก็แลนด์มาร์คของที่นี่ก็คือเป็นแลนด์มาร์คที่เวลาใครมานครสวรรค์ต้องมาก็คือมังกรตัวใหญ่1ตัวกับมังกร4ตัวเล็กที่ล้อมอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเรา
เมื่อกี้เราแอบเห็นว่าเป็นแบบเหมือนเป็นธาตุน้ำต่างๆเพราะเราเห็นชื่อมันแล้วมันมีสีสีตัวเล็กๆอะมีสีสีที่เหลือก็คงเป็นธาตุไฟธาตุลมอะไรพวกนี้เนาะ แต่ที่เนี่ยคือแบบว่าปกติอะที่เราเห็นก็จะมีคนวิ่งบ้างใช่ปะแต่ที่นี่คือแบบทุกคนเหมือนรวมใจกันออกมาวิ่งคนโคตรเยอะเลยสมกับที่อยู่กลางเมือง
แล้วเราก็วิ่งครบ2 กิโลเมตร
2,000 เมตรแคบ
2,000 เมตรอ่ะรีวิวหน่อยสิครับว่า 2,000 เมตรที่ผ่านมาเป็นยังไง
ตื่นเต้นกับการลอกสุดๆ
<laughs> คือมันมีสิ่งของน่าตื่นตาตื่นใจตลอดทุกเมตร
ทุกอนูอะ
แล้วตรงเมตรที่ 2,000 เนี่ยเรียกว่าดงกีฬามีสนามต่างๆเยอะเลย
คือมองไปตรงเนี้ยเหมือนคนทั้งจังหวัดอะอยู่สนามเนี้ยมีสนามบอลสนามบาสที่ใช้ตีแบดเป็นมัลติฟังชัน
ก็เป็นที่วิ่งที่ดี
คือครื้นอะไม่เปี่ยวไม่อะไรเลยใครที่จะออกมาวิ่งก็แนะนำเลยตรงนี้ดูแล้วแบบสดชื่นที่เห็นทุกคนร่วมใจกันมาออกกำลังกายแบบเยอะ
โอเคไม่รู้ว่ามันกี่โลมันสุดกี่โลอะไรไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไป นี่ตรงนี้มี โยคะตะบองนครสวรรค์73 ปียังแจ๋ว
สุขภาพดีอยู่ที่ตัวเราที่นี่คือแบบว่าเขากิจกรรมเยอะอะคือแบบว่าจุดไหนก็มี
โอ้ยนี่เขาพูดกับเราอยู่นี่
เอ้ยคุณลุงคนนั้นที่อยู่ในรูปเลย
เราไปลองเล่นสิ สวัสดีครับสวัสดี ขอลองนิดนึงได้ไหมครับ
ขออนุญาตถ่ายนะครับขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับ
นี่ <laughs> จะทำยังไงอ่ะ
อ๋อนี่ไงทำ
แล้วก็แค่เต้นเหรอ <laughs>
มันน่าจะเป็นการยืดเส้นยืดสาย
เหรอ
เพราะหลังเราจะได้ตรงๆหรือเปล่า
เอา <laughs> แต่มันก็สบายดีนะ ไปไปมามา <laughs> ผมเต้นไม่ได้
เอาไหนโอ
<laughs> แล้วทำแค่ท่านี้ได้เลยเหรอครับ
ทั้งหมด8ท่า
เอามีทั้งหมด 8 ท่าโอเค
8 ท่า
อันนี้กับข้างนะพี่นี่นะ
อ๋อในกลับข้าง เฮ้ยมันรู้สึกดีอย่างแปลกประหลาดนะ
มันเหมือนนวดไปในตัว
เอ อมันเหมือนมันมีจุดนวดโดนเราอะแล้วแขนเรามันก็ตึงอย่างแบบตึงอย่างตรงอะ
กระบองเราไปยืดไปดึงส่วนที่ตึงให้มันหย่อนทั้งหมดครับ
โรคภัยไข้เจ็บหาย
ก็ไปเก็บหาทั้งหมด
โอเค ไป เดี๋ยวขอไปถ่ายรายการต่อก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณผมต้องหยอดตังค์มีอะไรอย่างนี้ไหมฮะไม่เป็นไรเนาะ
มาลากระบอกมาลำฟรีครับ
มีกระบองให้
มีให้เรียบร้อย
ทุกคน เนี่ยที่เห็นมันบินอยู่อะตอนแรกนึกว่าอีกาพอดูดีๆอะไม่ใช่โอ๊ยขนลุกไปหมดเลยอะไม่ใช่
คือค้างคาว
มันคือค้างคาวทุกคนค้างคาวเป็นพันตัวได้มั้งทุกคนมันคือค้างคาวตัวโคตรใหญ่เลยสวนปกติมันจะเป็นอีกาตัวใหญ่ใช่ไหมนี่ไม่ใช่
โอ้แล้วไม่เคยเห็นค้างคาวบินแบบนี้มาก่อนเลยเนาะ
ขนลุก เออ มันบินเหมือนนกเลยอะที่นี่มันมีอะไรที่แบบ Amazing อยู่นะหล่นใส่หัวนะ
เนี่ย ฉากหลังเนี่ยฉากหลังที่เห็นเนี่ย คือค้างคาวหมดเลย
เออโอ้โหตัวนั้นโคตรใหญ่เลยอะนั่นตัวที่บินอยู่เห็นไหมนั่นน่ะกำลังโฉบอะ
ตัวใหญ่นั่นแบทแมนหรือเปล่าเย่
โอ้โหแปลกมากเลยอะ
จะจบแล้วเดี๋ยวไปดูว่าตอนจบจะเป็นยังไง
ไปวิ่งต่อ
ไป เดี๋ยววิ่งในชุดนี้นะเอาจริงๆนะลำบากเหมือนกันนะไปไปมาคอแม่งเหี่ยวไปหมดเลยเนี่ยคอไม่ไหว คอนี่ก็ไม่ไหว
หรือว่า
ค่ะค่ะโอเคเย่
ไปจะถึงแล้วอีกนิดเดียวเร็ว
ไป โอเค และนี่ก็คือครบรอบของอุทยานสวรรค์ครับผ
เย
ม
้ คือจริงๆมันไม่น่าใช้เวลานานนะมันใช้เวลาแบบแป๊บเดียวแหละแต่เราวิ่งไปถ่ายไปมันก็เลยนานสุดท้ายเราจบที่วันนี้ที่4 กิโล
ซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะ
ดูในเว็บมันบอก 3.3 แต่ว่าก็มีขึ้นสะพานมีลงมีถ่ายตรงนู้นตรงนี้มันก็เลยเดินย้อนกลับไปกลับมา
แล้วก็มาจบตรงที่นี่ที่เราเล่าว่าเป็นแลนด์มาร์คของนครสวรรค์
จังหวัดนครสวรรค์เลย
แล้วก็แลนด์มาร์คของที่วิ่งที่นี่ด้วยตอนเรามาตอนเย็นๆน่ะมันเราผ่านทีนึงแต่เราไม่รู้สึกว่ามันสวยขนาดนี้เนาะแต่พอตอนเย็นมันมีแสงสะท้อนมาเรารู้สึกว่ามันสวยเนาะ
เขายิงไฟใส่เข้าไปแล้วมันตรงที่เป็นเกล็ดของมังกรมันเลื่อมๆมันสะท้อนแสงมันเลยดูแบบออร่าขึ้นมาอลังการสุดๆเดี๋ยวนอกจากอันนี้ที่จะเป็นไฮไลท์อันหนึ่งแล้วเมื่อกี้มีเธอพูดมังกร4ตัวอยู่ตรงนู้นแค่ก็ที่เราพูดไว้ว่ามังกรมันจะมี4ธาตุไง
ตัวนี้เหมือนในเรื่องมูหลานเลย
เนี่ยธาตุไฟมูชูเนี่ย
<laughs>
ตอนนั้นธาตุดิน
ธาตุดิน
อันนั้นก็คงธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำเพราะเป็นสีเขียวกับสีฟ้า
มังกรธาตุน้ำสีฟ้าก็คือรายา
อ๋อ
สีเขียวก็คือ โปเกมอนน่ะชื่ออะไรแล้วนะตัวสีเขียวอ่ะ
นี่ไงน้องกำลังพ่นน้ำสวยงาม
โอ้แล้วขึ้นมายืนตรงนี้ก็จะเห็นวิวหมดเลย
เห็นไปจนถึง วัดที่อยู่บนภูเขาตรงนู้นนะไม่รู้ทุกคนเห็นไหมแต่ตอนวิ่งเราเห็นแบบมันเปล่งประกายบนเขาสวยมากเลยอยู่ตรงนู้นแต่ตอนนี้มันมืดแล้วมันก็มีหมอกบังเล็กน้อย แล้วตรงนั้นที่ทุกคนเห็นว่าบินบินอยู่ตรงนั้นก็อาจจะไม่ใช่นกอาจจะเป็นค้างคาว
โอเคและนี่ก็คือทั้งหมดของอุทยานสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ นครสวรรค์นี่เรายังติดค้างอยู่หนึ่งที่ก็คือบึงบรเพชรที่ว่าเราเห็นในคลิปว่ามีคนวิ่งวิ่งอยู่แล้วเจอจระเข้
ใช่
ก็ไว้มีโอกาสมานครสวรรค์คราวหน้าก็จะไปที่บึงบรเพชรบ้างแต่วันนี้ที่นี่นี่รีวิวรวมๆหน่อย4 กิโลเมตรนี้ความเรียบความวิ่งง่ายเต็ม10เนี่ยให้เท่าไหร่
20
20เลยเหรอ
เกินอะ
เพราะที่นี่เรียบจริง
เรียบแบบเรียบสนิทเลยอะแบบไม่คือปกติมันจะมีอะสมมติคนวิ่งเยอะๆอะข้างๆมันก็จะแอ่นลงแล้วก็จะเป็นกระดองเต่านิดนึงมันก็จะอย่างนี้ใช่ป่ะแต่นี้ไม่มีเลย
มัน ทั้งซ้ายขวาหน้าหลังนี่เรียบหมด
เหมือนแบบเพิ่งทำเมื่อวานอะแล้วแบบปื๊ดอย่างนี้เลยอะ
ความสวยงามเราให้สัก7แล้วกันนะคือเราเคยเจอที่อื่นที่สวยกว่านี้แต่
อ๋อ
7นี่ก็คือถ้าเป็นนักเรียนก็คือเป็นนักเรียนเรียนเก่งคนนึงอ่ะ
ก็คือมีวิวที่สวยงามแล้วก็สะอาดดูแล้วมันใจฟูอะ
ใช่ก็ Facility นี่10เต็ม
ห้องน้ำเท่าที่เจอมีเกือบทุกจุดอะเกือบทุก 1 กิโลอะจะมี
มี เกิด ทุก1 กิโลจะมีห้องน้ำอันนี้ดีดีมากๆ
แล้วรอบข้างก็ร้านอาหารอะไรเต็มไปหมดเลยดูไปแล้วก็คิดไปว่าเดี๋ยวจะไปกินอะไรดีนะ
ก็เป็นที่วิ่งที่ดีดีมากๆที่หนึ่งเลยแล้วก็ใครที่มาเที่ยวนครสวรรค์อย่างที่คอนเซปต์รายการเราบอกมาตลอดก่อนจะไปปาร์ตี้คืนนี้ตอนเย็นๆชวนเพื่อนออกมาวิ่งกันสักนิดสักหน่อยถอนออกก่อนแล้วค่อยเอาเข้ามันจะได้เป็นศูนย์พอดี
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมั้ง
เนาะ โอเคประมาณนี้ใครอยากให้เราไปวิ่งที่ไหนในนครสวรรค์หรือที่ไหนในโลกนี้ก็บอกมาได้นะครับก็ติดตามกันได้เจอกันใหม่คราวหน้ากับรายการวิ่งไหนแค่
วิ่งไหนแคะ